ตอนที่สามสิบเก้า ความเดิมตอนที่แล้ว เอลลิกกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ เขาจัดการบารักผู้ซึ่งพยายามจะสังหารเขา และเดบิวต์ได้อย่างอลังการงานสร้าง ในฐานะผู้นำตระกูลเมลวินเจอร์ ไม่เพียงแค่นั้น เขาได้รับคำเชิญจากตระกูลเนเรสเตอร์ ตระกูลตัวแทนของเฮกซาแกรม ที่เป็นผู้นำของหอคอยเวท เออ ใช่ พี่สาวนายก็จะมาด้วยนะ ฮะ อะไรนะ ทำไมนายเพิ่งมาบอกฉันตอนนี้เนี่ย นายรู้ไหมล่ะว่า ช่วงหลังๆมานี้ มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นกับนายมากขนาดไหน นายก็น่าจะติดต่อพี่สาวของนายให้เร็วกว่านี้หน่อยนะ น้องชายที่รัก เอลริก พี่ได้ยินว่านายกำลังจะไปที่บ้านของตระกูลเนเรสเตอร์ อย่าไปสร้างปัญหาให้พวกเขาจนกว่าพี่จะไปถึง และเตรียมตัวให้ดีด้วย ถ้านายวิ่งหนี นาย ตุยเย่แน่ จบสิ้นแล้ว ฉันตุยเย่แน่ ดูเหมือนจะมี Demon King ที่ฉันไม่รู้จักอยู่ในตระกูลเมวินเจอร์สินะ เพราะเขาสามารถทำให้เจ้า ผู้ซึ่งชั่วช้ายิ่งกว่าซาตาน ตัวสั่นไปด้วยความหวาดกลัวขนาดนี้ พี่เขาเป็นดั่งนางฟ้าเลยนะ เวลาที่นายไม่สร้างปัญหาน่ะ ข้าว่าแล้วเชียว เจ้ามันตัวปัญหา นายลืมไปแล้วหรือไงว่า พี่เขาพยายามอย่างหนักขนาดไหนเพื่อที่จะทำให้นายสามารถเข้าเรียนที่โรงเรียนนั้นได้ ฉันจำได้น่า และฉันก็รู้สึกขอบคุณมากด้วย แต่ถ้านายได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของพี่สาวฉัน นายไม่มีทางพูดแบบนี้แน่ ไม่เอาน่า พี่สาวนายก็ยังดีกว่าพี่สาวฉันละกัน นายคิดว่ายายป้านั่นถูกตั้งฉายาว่าแม่มดโดยไม่มีเหตุผลหรือไง นิสัยของพี่ฉันเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลย หลังจากที่ผู้คนสรรเสริญเขาว่าเป็นอัจฉริยะ นายไม่สามารถแม้แต่จะเรียกเธอว่าเป็นเหมือนมนุษย์ทั่วไปได้ด้วยซ้ำ ฉันจำได้ว่า ฉันบอกว่าฉันจะอัดนายอย่างสาสม ใช่ไหมนะ นายก็น่าจะบอกพี่สาวคนนี้ดีๆสิ ถ้านายอยากจะโดนอัดมากขนาดนี้ ขอบคุณพี่ทาชาที่ช่วยเหลือระหว่างการเลือกตั้งนะครับ ชอน แกก็โตสักทีเถอะ ฉันไม่ต้องการได้ยินคำนั้นจากแก ไม่เป็นไรจ้า จริงๆ นายก็น่าจะจัดการทุกอย่างได้ด้วยตัวของนายเองอยู่แล้วล่ะนะ จริงไหม แต่ว่านะ ทำไมคนหัวแข็งอย่างพี่ถึงทำแบบนั้นล่ะ หรือพี่สนใจเอลริกจริงๆ ฉันอัดนายเบาไปใช่ไหม พี่จะทำแบบนี้ต่อหน้าเพื่อนของผมจริงดิ แหม แล้วใครกันที่กล้าโกหกฉันก่อนล่ะ พวกเราจะไปถึงคฤหาสน์ของท่านพ่อ หลังจากที่พวกเราผ่านปราสาทสัจธรรมแห่งหมอกสีฟ้า ที่นั่นมีการติดตั้งกับดักเขาวงกตด้วย ดังนั้นระมัดระวังและตามพวกเรามาดีๆล่ะ ต่อให้เป็นนักเวทระดับหกดาว ก็ยังยากที่จะหนีรอดออกมาได้เลย อะ เอลริก อะไรเนี่ย ชอน พี่ทาชา หายไปไหนกัน ตาแก่เมฟินั่นก็หายไปกับเขาด้วย พอเวลาแบบนี้ไม่เคยจะอยู่ทำตัวให้เป็นประโยชน์เลยนะ ที่นี่ ที่ไหนฟ้า พลังเวทมากมายขนาดนี้เลยหรอ ตระกูลเนเรสเตอร์แข็งแกร่งขนาดนี้เลย พลังงานธาตุต่างๆอัดแน่นจนเต็มพื้นที่ไปหมด บางส่วนแข็งแกร่ง ที่เหลือก็ลื่นไหล บางส่วนแหลมคม ที่เหลือก็หนาแน่นจนรู้สึกเจ็บเลย ถ้าทางพวกมันจะเป็นเวทมนต์คนละธาตุกันนะ เพราะพวกมันไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลย แต่พวกมันสามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ผ่านพลังงานธาตุลม ฉันไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน แต่ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันสามารถทำให้สิ่งนี้กลายเป็นพลังของฉันได้ ถ้าฉันมีเวลาศึกษาแล้วก็ เจ้ากำลังดูสิ่งที่น่าสนใจอยู่สินะ เจ้าหนู ใครบางคนกำลังมองฉันอยู่ เจ้ารู้หรือเปล่าว่าเจ้ากำลังมองอะไร หรือว่าเจ้ามองทั้งที่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันล่ะ ฉันหลงทางก็จริง แต่มันก็เป็นความผิดร้ายแรงที่ไปแอบดูเวทมนต์ของใครบางคนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เขากำลังควบคุมมิตินี้อยู่ ถ้างั้น อย่างน้อย เขาก็น่าจะเป็นอาร์คเมจระดับเจ็ดดาว ฉันควรทำยังไงดี ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าไม่ได้ยินเสียงของฉันหรือไง ฉันว่าเจ้าก็ดูมีปฏิกิริยาตอบสนองอยู่นี่นา เจ้าไม่ได้ยินที่ฉันพูดจริงๆหรือ เจ้าหนู เดี๋ยวนะ พูดกันตามตรง มันเป็นความผิดของเนเรสเตอร์ที่ไม่นำทางฉันดีๆนี่นา ดังนั้น ฉันไม่มีเหตุผลอะไรให้ต้องรู้สึกผิดนี่ ฉันจะทำเหมือนว่าฉันไม่รับรู้อะไรเลยก็แล้วกัน แล้วก็รีบออกไปจากเขาวงกตนี่ดีกว่า โอ้ เจ้ากำลังพยายามทำเป็นไม่สนใจตาแก่คนนี้ แล้วก็พยายามจะรีบหนีออกไปงั้นหรือ ฉันได้ยินเสียงสมองของเจ้ากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะอำพราง ฉันมองไม่เห็นข้างในเขาวงกตเลยแฮะ เขาใช้หมอกของฉันมาต่อต้านฉันเอง เพื่ออำพรางตัวเองงั้นหรือ อัสดอน ท่านจากไปเร็วเหลือเกิน แต่ท่านดูเหมือนจะมีลูกหลานที่น่าสนใจเชียวละฉันเกือบจะถอดรหัสเวทเมื่อกี้จนเสร็จแล้วเชียว ถ้าคุณตาคนนั้นไม่มาเจอสักก่อน แต่โชคไม่ดีเลย ฉันอาจจะเจอปัญหาใหญ่ก็ได้ถ้าฉันยังคงอยู่ตรงนั้นต่อไป เจ้าจะออกไปแล้วหรอ ทั้งๆที่สิ่งต่างๆกำลังจะเริ่มสนุกมากขึ้นแล้วเนี่ยนะ เพราะเจ้าปรารถนาบางสิ่งที่ไม่ใช่ของเจ้า มันก็มีราคาที่เจ้าต้องจ่ายหน่อยนะสิ พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ พี่ พวกเราควรรีบบอกท่านพ่อนะ ปราสาทสัจธรรมแห่งหมอกสีฟ้าถูกเปิดแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น ผู้นำตระกูลเนเรสเตอร์ กาย เนเรสเตอร์ ท่านพ่อ ไม่สิ ท่านผู้นำตระกูล ลูกไม่ได้นำทางเขาดีๆหรอ เออ เขาหายไปก่อนที่พวกเราจะไปถึงทางเข้าด้วยซ้ำ เขาหายไปก่อนที่จะถึงทางเข้าปราสาทสัจธรรม ดูเหมือนคุณปู่ทวดมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ท ทำไมคุณปู่ทวดถึง อาการป่วยของท่านคงแย่ลงอีกแล้วนะสิ พวกเราจะเอาแต่ยืนดูเฉยๆโดยไม่ทำอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับ เขาเป็นแขกที่มาเยี่ยมบ้านตระกูลเนเรสเตอร์ ในฐานะผู้นำตระกูลเมวินเจอร์เลยนะ ถ้ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นล่ะก็ นายนี่น่ารักจังเลยนะ น้องชาย ฮะ พอคิดว่าเขาทำให้น้องชายของฉัน ผู้ซึ่งไม่เคยสนใจใยดีอะไรกับสมาชิกคนอื่นในครอบครัวของตัวเองเลย แต่กลับเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนคนนี้ซะเหลือเกิน ยุคสมัยของดยุคดวงดาวคนนี้ พี่อยากรู้มากขึ้นแล้วสิเนี่ย ใครเป็นห่วงไอ้บ้านั่นกันล่ะ พ่อก็อยากรู้เกี่ยวกับความสามารถของผู้นำตระกูลคนใหม่ของเมลวินเจอร์ ตระกูลเวทมนต์ที่ยืนเคียงข้างหอคอยเวท จะเป็นอย่างไรกัน